สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนเลยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวนะครับสำหรับการ์ดมิเนอร์วาในชุดว่ายน้ำนะครับอ่า เราไปทบทวน skill กันก่อนเนาะ skill แรกเนี่ยเพิ่มการคุมเต่าแม่นยำถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อไม่แสดงผลบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกทั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยป้องกัน skill บังคับย้ายของฝ่ายตรงข้ามนะ สองครั้งนะครับ skill บังคับย้ายอย่างเช่น เอ่อ skill ของนาเดียเองก็ดีนะครับ หรือว่าเป็น skill เกี่ยวกับ เอ่อ เรียกบัตรเชิญอะไรอย่างนั้นน่ะเนาะ skill ที่สองเนี่ยเมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉัน โอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัปเกรด landmark นะครับ และย้ายไปยังพื้นที่หัวมุม หรือพื้นที่พิเศษทันที นะครับ ถ้าอัพเป็น เอ่อ เลเวล สามสิบ เนี่ยจะได้ buff สองอาทิตย์นะครับ buff ก็จะเป็นใน turn ของเราเนี่ยเมื่อตก landmark ของเรานะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสรับการ์ด recharge และโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark ทันทีและเคลื่อนย้ายนะครับ อันนี้เป็น skill ของ การ์ดบีฮยองลังนะครับ เออ อ่ะเดี๋ยวผมจะไป เล่นในหัตถ์เทพแล้วกันนะ เพราะว่ามัน renew แผนที่หัตถ์เทพอยู่นะครับ มันใช้คำว่า renew นะ เออ ถ้า renovate มันทำใหม่นะไง อันนี้คือ renew ก็ที่เราเห็นเนี่ยจะเห็นว่ามีสระว่ายน้ำอยู่กลาง อยู่ อยู่กลาง map นะครับ เออ โคตรเจ๋งอะ น่าจะอยู่นานเลยแหละ คือมันยังมีกิจกรรมในคูปองอะเนาะที่ให้เราเล่นภารกิจนะครับ ให้เล่นเนี่ยแผนที่หัตถ์เทพซีซั่นสองเนี่ยจน เรียกว่าอะไรอะ จนครบอะนะ เออ ประมาณนั้นแหละ มันเป็นแปลนมุมนะครับ skill โอ้แต่ว่าการ์ดสวยจริงว่ะ เฮ้ย ไม่ติดเลยอ่ะ อ่า เมื่อกี้ เมื่อกี้หน้าจอค้างนิดนึงนะ แต่การ์ดสวยจริงว่ะ เดนนิสมาผิดแผนที่หรือเปล่า โห แม่งเล่นเกมโบนัสชนะด้วยว่ะ ผมลืมเปิดเสียงเกม เสียงประกอบเกมเลย โทษทีนะครับ เช่นเคยนะครับ รีวิวไม่ได้สนใจการแพ้ชนะนะครับ เรามาดู skill กันเฉยๆนะครับ คือเสียดายตรงที่ถ้ามันเปิดวาล์วน้ำได้แบบไอรินน่ะ มันจะ มันจะเจ๋งนะผมว่า เฮ้ย มันจะเล่นโบนัสเดียวว่ะ บ้า มันเล่นได้ครั้งเดียว เออ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม skill ไม่ติดเลยวะ เฮ้ย เดี๋ยวผมยึดเมืองตรงนี้ก่อน ดูไปโบนัสอีกแล้ว มัน มันจะรวย <laughs> มันจะรวยเกินไปแล้วนะครับ นี่ผมต้องทนดูมันเล่นโบนัสเหรอวะเนี่ย เอ้า มันก็เล่นชนะอยู่นั่นแหละ เออ ดีเว้ย ทำไมเป็นมุมผมไม่ติดวะ อัปเกรดแลนด์มาร์คแล้วไปหัวมุม ทำไมไม่ติดวะ เอ้า ทำไมทอยตกมุม ตกหลุมดำพี่อย่างนี้ก็เสร็จสิจ๊ะ เฮ้ย ทำไมผมไม่เห็นว่ามันติดเลยวะ ของจริงหรือติงนังครับเนี่ย โอ้ เพิ่งเห็นว่ามันติดนะเนี่ย อ่ะไปหัวมุมนะครับ จะเลือกตรงไหนก็ได้ อ่ะผมเลือกตรงนี้แล้วกัน ยกมันซะเลย บอกได้เลยว่า ซี่แหง่แก่ นี่เรายังไม่เห็น skill อะไรเลยนะเนี่ย ยังไง โอ้โห เล่นชนครับ ไม่น่ารอด เดี๋ยวอีกสักเกมนึงแล้วกันนะครับ นี่ผมยังไม่เห็น buff เลยนะ เออ แล้วก็มีรางวัล Early Bird นะครับ ก็คือเราต้องปิดอีเวนต์เนี่ย ภายในเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า ของวันที่อีเวนต์ออกนะ คือถ้าไปปิดอีเวนต์หลังเที่ยงคืนนั่นแหละนะครับ เที่ยงคืนเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปของ เอ่อ คืน คืนวันศุกร์อะนะ คืนที่อีเวนต์ออกอะ เออ ก็จะไม่ได้นะครับ อัญมณีตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่อัญมณีให้ ให้นางหน่อยนะ เมื่อกี้ไม่ได้ยัดอัญมณีอะไรสักอย่างเลยนะครับ อ่ะ ใส่ให้เป็นพิธีหน่อยนะครับ ทำไมค้าง เมื่อกี้มันค้างเว้ย <laughs> อ่ะ ใส่อันเดียวพอ <laughs> อ่ะ อีกสักเกมนึงนะครับ เดี๋ยวผม เปิดเสียงประกอบเกมสักนิดนึงนะ เมื่อกี้มันยัง มันเหงาไปนะครับ เอาเดี๋ยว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  หน้าจอแม่งค้างๆว่ะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้แม่งค้างเฉยเลย
ยินดีต้อนรับค่ะ เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เรายังไม่เห็น skill buff นะครับ แล้วก็ป้องกันด้วยนะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
คือเรายังไม่ได้โดนเลยเลยไง ป้องกันบังคับย้ายอ่ะ เราต้องเจอพวกนาเดียเว้ยเราจะเราถึงจะเห็นน่ะ
ตาฉันแล้ว
พวกนาเดียพวกเพ่ยๆที่มี buff อ่ะนะครับ
double สิบสอง
แบบนั้นน่ะ น่าน่าจะได้เห็นแน่นอน
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง สร้างแลนด์มาร์ค
เอาว่ะ skill มาแล้วว่ะ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง ตาฉันแล้ว สี่
แปนหัวมุมนะครับ
มาถึงสายรุ้ง double แปด
warp ไอตัวนี้ warp เก่ง
สร้างแลนด์มาร์ค แปด
buff เราคือต้องตกเมืองใช่ไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
มัน recharge เหมือนไอ้นี่ป่ะ พาซันป่ะ ผมไม่เคยเห็นนะ
ฉันแล้วต้องการได้เลย
เดี๋ยวผมลองตกเมืองตัวเองดูนะครับ ไม่เห็นติดเลยวะ
สร้างแลนด์มาร์ค เสี่ยงดวง
อ๋อเนี่ยเหรอ เติม skill ที่จำกัดจำนวนครั้งใหม่อีกครั้งทั้งหมดอะไรวะ อ๋อ ชาร์จอย่างนี้เหรอ
สุดยอด
เหาะเหินเดินอากาศ อ๋อ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อ แล้วเป็นแลนเลยเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ย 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 ผมชอบว่ะ
สิบเอ็ด
อ๋อ มันชาร์จเต็มแล้วมันก็จะไปไหนก็ได้เหรอ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเอาอีกรอบ เอาอีกรอบ ผมชอบว่ะ <laughs> มันเท่ว่ะ
สิบเอ็ด
ได้อีกไหมน่ะ ได้อีกปะวะ ไม่ได้แล้วนี่ ยัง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 เหาะเหินเดินอากาศ โคตรชอบอ่ะ <laughs> ผมชอบว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วมันมันสร้างเป็นแลนเลยเว้ย
double สี่ เก้า ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตาฉันแล้ว
ตกเมืองตัวเองนะครับ
Double สิบ
ติดอีกไหม
เสี่ยงดวง
ติดนี่ โอ้โห ชาร์จแบตนะครับ เต็ม ชาร์จแบตเต็ม เหาะเหินเดินอากาศ แล้วก็สามารถจบได้เลย
สร้างแลนด์มาร์ค
เย็ดเข้
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เฮ้ย buff โคตรโกงอ่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
อ้าวอ้าว buff โคตรเจ๋งอะอ่ะ รีวิวประมาณนี้นะครับ รีวิวไม่ถูกใจใครขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็โอ้โหเรียกได้ว่า คือถ้ามันมี buff มันมันเจ๋งจริงๆนะ เออ มันสามารถจบได้เร็วมากเลยอะ ก็อ่ะรอกันต่อไปนะครับสำหรับเจ้าของ skill ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ skill buff ของเพ่ยๆเองก็ดีนะเพ่ยๆที่ถูกปลุกนะ ที่ที่ว่ากันเป็น skill ของลิลิสเนาะที่เป็นใยแมงมุมอะครับ นั่นก็นั่นก็เจ้าของการ์ดเจ้าของ skill ยังไม่มานะครับ ยังไม่อัปเดตเข้าเข้าเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ เอ่อเจ้าของ skill buff ในส่วนของมิเนอร์ว่าชุดว่ายน้ำเองก็ยังไม่มานะครับอ่ะตั้งตารอกันต่อไปนะครับ ผมเชื่อว่ายังไงต้องมานะ ไม่นานนี้นะครับ อดใจรอกันไว้นะอ่ะก็รีวิวเพียงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับมิเนอร์ว่าว่ายน้ำเนาะไปแล้วครับซัมเมอร์นี้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายจ้า